ครับวันนั้นหลังจากที่เรามาเจอนะครับในเรื่องของ inverse ของความสัมพันธ์วันนี้เราดูความสัมพันธ์ของเราที่อยู่ในรูปของ
เออแล้วนะ
r เท่ากับอะไรครับ ax บวกกับ b นะครับ
ตายแล้วเดี๋ยวกูไปถ่ายเอกสาร
r เท่ากับ ax บวกกับ b ทั้งหมดส่วนด้วย cx บวกกับ d
ร้อยแกน ต้องอะไรยัง ถ่ายเอกสารห้าสิบเลย
น้องๆลองดูนะครับทีนี้เวลาที่เราได้ความสัมพันธ์อันนี้
ห้าสิบบาท
ทุกคนลองดูนะครับเวลาเราสลับหาฟังก์ชันเนี่ยนะครับนะเอาลองดู
เดี๋ยวกูต้องออก แม่อย่าง สัญญาถูกไหม
r inverse ความสัมพันธ์ inverse ของมันนะครับ r inverse ก็มีค่าเท่ากับนะครับเราจะเขียนตรงนี้นะครับ r inverse ก็คือ y เมื่อกี้เนี่ยเราได้ r เท่ากับ ax บวกกับ b ทั้งหมดส่วนด้วย cx บวก d ใช่ไหมครับ มันก็หมายความว่าตัวนี้นะครับ ก็ต่อเมื่ออะไรครับผม y ของเราเท่ากับ ax บวกกับ b ส่วนด้วยอะไรครับ cx บวกกับ d ใช่หรือไม่ใช่ครับ ตรงนี้นี่คือ
ยายเอาสีผมพอๆแล้ว
ฟังก์ชันอันนี้คือความสัมพันธ์ของพวกเราใช่ไหมครับแต่หลังจากที่น้องๆมองความสัมพันธ์ของเราปุ๊บเราเขียน r inverse เขียนให้อยู่ในรูปของ
สี กู กูจะซื้ออันนี้
y ก่อนนะครับเราจะได้ y เท่ากับดูนะครับง่ายๆครับ
กูซื้อกูซื้อสตาร์ทหลวงกว่าสตาร์ทหลวง
ลบนะครับลบอะไรครับผมถ้าเป็น y ของพวกเราก็เป็นลบ
อืม อันนี้แถเสาสอง
dx บวก b นะครับลบ
อันนี้สิบสอง
dx บวกกับ b
คล้ายๆกัน
นะครับส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วย cx ลบ a นะครับ cx ลบกับ a
ที่สูงอันนี้ไปไหน
อ่ะโอเคครับตอนนี้ทุกคนจดความสัมพันธ์ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับนะ
เออเลย
เขียนแบบง่ายๆนะครับ คุยแบบง่ายๆมากๆเลยนะฮะอย่างเช่นอ่ะเราลองดูนะครับเขาบอกว่าโจทย์ของครูเนี่ยนะครับ
มันเนี่ยรัว
โจทย์ข้อแรกนะครับกำหนดให้นะครับ r เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y นะครับนะ
ยายและอันเก่ามึงยังคล้ายๆอันนี้เลย
โดยที่ y r เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y นะครับโดยที่
ไม่
y เท่ากับ
ฮะ
สอง x บวกกับสาม
มึงซื้อดีมึงอ่ะ
ทั้งหมดส่วนด้วยอะไรครับ
ถูกหน้าตากูไปละ
ห้า x บวกกับสี่โอเคไหมครับนะ y เท่ากับนะครับเซตของคู่อันดับ x y นะครับที่เป็นสมาชิกของจำนวนจริงถ้ามันเป็นสมาชิกของจำนวนจริงตรงนี้นะครับ
อันนี้มันเรื่องนี้กว่า
นักเรียนไม่ต้องเขียนว่าอยู่ใน
เขียนไป
r cross r ก็ได้
ฟังก์ชัน
แต่ให้นักเรียนมองว่า r เท่ากับเซตของคู่อันดับ x y โดยที่ y เท่ากับอะไรครับ สอง x บวกสามทั้งหมดส่วนด้วย ห้า x บวกสี่นะครับ แล้วก็ปิดเครื่องหมายของเซตแบบมีเงื่อนไข อย่างนี้ก็จบแล้วเขาบอกว่าจงหา r inverse นะครับ เอาลองหา r inverse สิ เมื่อกี้เราได้ r เท่ากับในรูปของ ax บวก b ส่วนด้วย cx บวกกับ d r inverse ของนักเรียนจะเป็นไงครับ r inverse ของนักเรียนเป็นไง เป็นลบ dx บวกกับ b ส่วนด้วย cx ลบ a โอเคไหมครับ ส่วนด้วย cx ลบ a เพราะฉะนั้นในข้อนี้เขาบอกว่าเป็นไงครับ
อืม
กำหนดให้ r คือคู่เซตของคู่อันดับ x y โดยที่ y เท่ากับสอง
ซื้อกาว
x บวกสาม ทั้งหมดส่วนด้วยเท่าไหร่ครับ ห้า x บวกสี่ r inverse ของพวกเราเป็นเท่าไหร่ครับ ในที่นี้อ่ะคุณถามก่อน a คืออะไรครับ a คืออะไรเอ่ย
ไปงอ
a คือสองนะครับ b คืออะไรครับสาม
ไป สาม
c คืออะไรครับ c คือห้า แล้วก็ d คืออะไรครับผม d คืออะไรครับ d คือสี่ เพราะฉะนั้นเขียน r inverse ดีครับแทนค่าซิบอกให้ครูชื่นใจหน่อยครับ ตอบอะไรครับผม ลบอะไรครับ
สี่
ลบ สี่ x เป็นไงครับ ลบ สี่ x บวกอะไรครับ บวกสาม ทั้งหมดส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วยห้าอะไรครับ ห้า x เป็นไงครับ ลบสองนะครับโจทย์ข้อนี้เขาถามว่าถ้าสมมติโจทย์เพิ่มบอกว่าให้นักเรียนหานะครับ r inverse ของแปดหาได้ไหม หาได้ไหมครับบอกว่าหา r inverse ของแปดจากเมื่อกี้เราทราบว่าเราก็บอกว่าจากอะไรครับผมจาก r inverse ของพวกเราเท่ากับลบ สี่ x บวกกับสามทั้งหมดส่วนด้วย ห้า x บวกกับเท่าไหร่ครับสองเราจะได้ว่าอ่ะอ่ะลบอะไรนะครับอ่ะลบสองใช่ไหมครับเราจะได้ว่า r inverse ของพวกเรานะครับนะ r inverse ของแปดนะครับก็คือแทนค่าแปดเข้าไปในตรงส่วนที่เป็น x เราก็จะได้เป็นลบสี่คูณกับอะไรครับแปดบวกกับสามทั้งหมดส่วนด้วยห้าคูณด้วยแปดทั้งหมดลบด้วยสองน้องๆก็ดูสี่ แปดได้ สามสิบสองลบสามสิบสองบวกกับสามทั้งหมดห้า แปดได้สี่สิบนะครับตรงนี้ก็มีค่าเป็นสี่สิบลบด้วยเท่าไหร่ครับสอง สามสิบสองลบสามสิบสองบวกสามได้ ลบ ยี่สิบเก้าส่วนด้วยเท่าไหร่ครับสามสิบแปดเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า r inverse ของลบ r inverse ของเท่าไหร่ครับแปดก็จะมีค่าเท่ากับลบยี่สิบเก้าส่วนแปดโอเคไหมครับ โอเคนะฮะข้อนี้หยุดก่อนนะครับกด